ทำคอนเทนต์น่ะ
ฉันคิดว่ามันอร่อย
โอ้ยเห็นหน้าคนเห็นเลยเจ้า
หมดเลยนะกินหมดทุกอย่าง
นี่ข้าวเหนียวใช่ไหมครับ ข้าวเหนียวเนาะ อ๋อ
เห็นหน้าคนเห็นนั่นเนี่ย
เราต้อง
เออ
ลากให้ออกด้วยนะไม่ใช่ไม่ออกนะต้อง
ก็คุยกับเขาแล้วให้เขาสองคนเลยคุณเจริญเข้าไปเลยเข้าไปสองคนเลยไปช่วย
ตั้งใจมาก ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น
อันนี้ทำเพื่อคอนเทนต์
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเขาขาดไอ้ สมาคมอ่ะ ไอ้ที่คน สมัครให้หน่อยได้ไหมกรรมการสมาคมไอ้ตาไอ้นี่ลาออกไป ในคน เป็นให้หน่อย
ใกล้จะได้หรือยังล่ะท่าน
ได้แล้วได้แล้ว
ต้องความใจเย็นอย่างมากเลยนะคะ
ไม่เดี๋ยวมันต้องเอาตึงๆมันตึงไม่ได้มันไม่อร่อย
อืม
มันจะเหี่ยวพอเหี่ยวเพื่อมันจะ เหนียวไง
อ๋อ
เข้าใจไหมมันต้องออกเหลืองๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะสวย
เออ อืม
แต่ถ้ามันหลุดหดอ่ะ คือยังไม่ตึงไม่พอไง
เออ
แต่ปัญหาคือเรา
เออ
อันนี้อยู่บ้าน มี100 แผ่นนั่นแหละ
อ๋อ
สั่งพี่สาวเอามาให้ เลยนึกได้ว่าเอานี่ไปทำกิน ที่สำนักงานให้กันนี่กันกันหน้าวะ
เออ ไม้นี่ทำเองบ่ไม้นี่
ทำเองในกิมต้องใช้ไม้ไผ่แบบหนึ่งนี้ทำ ชั่วคราว
อ๋อ
ในกิมไม้มันต้องสวยกว่านี้ใหญ่กว่านี้
เออ
ยิ่งทางไม้ต้องยิ่งทางกว่านี้
อืม อันนี้กินประจำบ่ถึงมีไม้แบบนี้เนี่ย
ใช่
โอ้
อันนี้มันเป็นตระกูลเพราะผมทำมาตั้งแต่ ผมยังไม่เกิดเลย
อืมแล้วอันเนี้ยแผ่นอันเนี้ยทำจากแป้งอะไร
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียว ไม่ได้แพ้แป้งตำเอง
อ๋อ
เอาข้าวเหนียวมานึ่งแล้วก็มาตำให้ละเอียดแล้วก็มาปั้นเป็นแผ่นอย่างเงี้ยแล้วก็มาตากแดด
อ๋อนึ่งข้าวเหนียวก่อน
ใช่แล้วก็มาตำ
เออ
ให้ละเอียดอ่ะ
เออ
แล้วก็มาปั้นก้อนๆแล้วก็มาทำเป็นแผ่นอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ตากแดดตากแดดพอมันมาก็เจ็บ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 
ต้องใส่งาด้วยไหม
แล้วแต่คนใส่คนใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นี่ใส่งาดำอยู่แล้ว
อ๋อเออ
นี่ใส่งาดำ
แผ่นหนึ่งก็ใช้เวลาย่างก็
นานใช้เวลานานมาก
เพราะว่าต้องใจเย็น
2 โลนี่ วันวันหนึ่งพี่สาวผมทำ ก็ประมาณหลายโลนะ
อืม
10 กว่าโลอ่ะ
อืม
เนี่ยมันจะถางมาอย่างเงี้ย ถ้าไฟไม่ได้ต้องขึ้นอยู่กับไฟถ้าไฟไม่ได้ก็ไม่ได้
ได้แล้ว อันนี้มันยังนิ่มอยู่ต้องรอให้มันเย็นก่อน
ไม่มันต้องรอให้เย็น
พอเย็นแล้วมันจะกรอบใช่ไหม
ใช่
อืม น่ะต้องดึงออก
ไฟอ่อนก็ไม่ได้เด้พวกเนี้ย
อ่า
มันย่างไม่ขึ้น
เออ ต้องไฟ ต้องไฟกลางๆแล้วทีนี้เราก็จะเดี๋ยวขออนุญาต
ใช่
โอ้กรอบมาเย็นแล้วกรอบ อืม ใช้ได้